สวัสดีพี่น้องครับ ป๋าสวัสดีครับ ป๋ามาตรวจงานติครับมื้อนี้
แม่น
ตรวจความเรียบร้อยภายในองค์กรเนาะ
ผมมาจากส่งงาน
อ๋อ ครับ
กำลังสิไปเบิ่ง ว่าสิไปจั่งใด
สิไปเล่นนำป๋าซื่อนี่แหล้ว บ่มีหยัง <laughs> บ่มีสโคป บ่มีสคริปต์ บ่มีหยัง ว่าสิไปเล่นนำป๋าซื่อๆ นั่นแหล้ว
พอดีมาจากธุระไปส่งลูกก็เลยแวะไปธนาคาร
ครับ ครับ
ไปปรับโครงสร้างหนี้ของกู้บ้าน
ครับ
ก็แล้ว
ครับ
เลยย่างมาเบิ่งผู้รับเหมา
ครับ ไปเบิ่งแล้วบ่ อันนี้ไหมกำลัง
ไปเบิ่งแล้ว กดไปคลิปอ่ะ อันนี้ ฮะ ใช้ไลฟ์สดอยู่
บ่ คลิป คลิป คลิป
ไปเบิ่งมาแล้ว ผู้รับเหมาเขาบ่อยู่ มีแต่ช่างเขาอยู่
อ๋อ ผู้ที่หัวหน้าผู้รับเหมาเนาะ
แม่น
คนหัวหน้าที่เฮาสิคุยนำได้แม่นบ่
หัวหน้าช่าง
ครับ
ผู้รับเหมาเขาบ่อยู่ เจ๊เล็กบ่อยู่
ครับ
เขาไปไสอยู่ ก็สิไปตั๊ว จักหน่อยยังสิเข้าไป
ครับ
เข้าไปในบ้าน
ไอ้คือว่าสิเฮ็ด ผมคือได้ยินข่าวว่าสิไอ้หยังเฮ็ดเวทีใหม่อิหยังว่ามัน
ไปเรื่อย มันบ่ทันว่าโมเฮ็ดเวทีใหม่ดอก โมดิฟาย
เออ โมดิฟายนั่นแหละ
เพราะว่าหยังบ่จัก
คือว่าเขาเต้นมันโยก มันหลู มันอิหยัง <laughs> เออ มัน ย่านมันหลุด ย่านมันหลูว่าซั่น
ขาตะเกียบ กากบาท คว่ำอยู่จั่งซี้ โยกไปโยกมา ปกติชั้นบนสุด กับชั้นสุดท้ายของแดนเซอร์ ปกติแดนเซอร์มันสิมีคนประมาณสามสี่คน
ครับ
ชั้นบนสุด
ครับ
เอากะอาจารย์ดนตรีขึ้นมาเพื่อมายืนอยู่ซื่อเนาะ
ครับ
เอาบ่ได้ว่าดีไซน์เหมาะสำหรับการโยก
โยก
โยก มันโยกไปโยกมา คนเต้นมันโยก
ครับ
อาจารย์ดนตรีขึ้นไป ยืนไปอยู่ซื่อ วัตถุที่มันหนักก็มันอยู่ซื่อ ของสูงอะ มันหนักมันเกิดการสั่นสะเทือนหรือการเคลื่อนไหวนี่ ฐานโครงสร้างมันบ่ค่อยแข็งแรง
ครับ
บัดนี้แดนเซอร์เขามาฝึก มันสิไปเหลือดิ คือไปเต้นจั่งซั่นอาจารย์นักดนตรี
นักดนตรีก็เต้นไปนำ
ข้างละ 10 คน ข้างละ 10 คน ทั้งเบิดเลยบัดนี้
เพราะว่าแดนเซอร์มันหลายกว่าเก่าแม่นบ่
เกือบ 30 คนบัดนี้ขึ้นไปดิ นี่ไปเหลือติบัดนี้ ครับ ข้างล่าง ขาตะเกียบ ปิ้นล็อกอะ ปิ้นล็อก
ครับ
ขาปิ้นล็อกขาตะเกียบ มันปัก มันขาด มันตะเกียบยันกันอยู่ เวลานั้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เอาลวดไปขึงไว้
ครับ
คนมันหลายขึ้นมามัน
โยก
20 เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
แต่ก่อน 70 80 มันว่าเดี๋ยวนี้เป็น 100 บ่แม่น 20 ประมาณเกือบ 50 เปอร์เซ็นต์นะ
ว่าง่ายๆ คือภาษารถก็คือบัดนี้เฮาก็สิได้เสริมแหนบมันบ่บัดนี้
แม่น
เสริมความแข็งแกร่งเนาะ
ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่บุคลากรคือน้ำหนักขึ้นไปถ่ายอยู่ข้างเทิง
ครับ หลายขึ้น
ลงข้างล่าง มันเพิ่มขึ้น 100 โลเพิ่มอีก 50 โลนี่เป็น 150 โล
ครับ
ตันหนึ่งก็อีกครึ่งตันนะ
สรุปแล้วเราต้องเพิ่ม
ความแข็งแรง
ความแข็งแรงในโครงสร้างเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้โมดิฟายไปก่อน
ครับ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ครับ
เพราะว่า รอทีมงานเอสดี
ครับ
เดี๋ยวผู้เอสดีเป็นผู้แก้
เดี๋ยวเด้อ
ป๋าก็สิสั่งงานเองเลยเพราะ
พี่น้อง FC ผู้ถามมาว่าสิเริ่มเวที สิเริ่มเฮ็ดยามใด สิเริ่มอันนั้นยามใด
เอา สิมาคุยเรื่องนโยบายประมาณอาทิตย์หน้า
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาพากันหุมเฮ็ดเครื่องเสียงกับไอ้ระบบไฟ งานไลท์ติ้งกับไฟ
ครับ ครับ
อาทิตย์นี้อาทิตย์ลำโพง
ครับ
เอาลำโพงลงมาแก้เรื่องปัญหาตัวใดขาด ตัวใดชำรุดแน่
เป็นการเช็ค
เนาะ เขารื้อออกแล้ว เช็คระบบ
ครับ
เช็คระบบใหม่ เพื่อฟอร์มงานเด้
ครับ
เพราะเขาเฮ็ดอยู่ชัยภูมิแบบบ้านพ่อแต้มมาล่ะ
ครับ ครับ
บ้านเฮ็ดของงานไลท์ติ้ง อาทิตย์กว่าก็แล้วแล้ว ได้ยินว่าสมบูรณ์แล้วประมาณ 90% แล้วล่ะ
ครับ
เหลือแต่ออกหน้างานหรือว่ามาแก้ไขง่ายๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ มีอย่างเดียว ตอนนี้คือลำโพง งานเสียง
ครับ
เขาไปแก้ไข
ก็ได้สิได้ ดอกใดมันขาดก็สิได้เปลี่ยนเนาะ
เข้ามาพี้แม่น จั่งเข้ามาพี้ เข้ามาพี้ ฉากก็สิหยุม อาทิตย์หน้าน่ะวางแผนกันคือประมาณเดือนหนึ่ง ครับ พอดีล่ะ
ครับ
คันไฟบ่ล้นก็บ่แม่นสาวน้อย ประมาณนั้น
<laughs>
ตามคอนเซ็ปต์
โอ้ ป๋า ว่านป๋า อัน เว้าคำเดียวนี่พี่น้อง เฮฮากรี๊ดตึมเลยวะ
แบบใด
8-9 โลแหม <laughs> ตึมเลย แต่ว่าฮาดอกฮา เว้าฮา เพิ่นแซว เพิ่นแซว
เพราะว่าหยังอยู่นี่บุคลากรมันเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
เด็กน้อยมันมีพื้นที่ในการซ้อม รูปแบบของเวทีก็คงสิบ่เปลี่ยนดอก เต็มที่ก็สิเปลี่ยนแค่ฉาก
ครับ
พวกที่เป็นล็อกเป็นสเต็ปแคทแคทนั่นก็สิโละออกคือเก่า โละออกแล้วก็สิเฮ็ด
ไม้อัดเปลี่ยนใหม่หมดบ่ป๋า ไม้อัดห้อง หรือว่า
เปลี่ยนประมาณ 20% ล่ะ
20
ส่วนใดที่มันดี
ก็ยังคงไว้
ใส่ไว้ เขา
อันไหนที่
มันมีกรอบก็ใส่กรอบใหม่ อันบ่ได้บ่มีก็ต้องไปซื้อกรอบ
ครับ
ใส่ใหม่ ครับ แล้วก็เปลี่ยนอันไหนมันผุ เบิ่งประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ล่ะ เกือบ 20% ล่ะ
ครับ
เปลี่ยนไปประมาณเกือบ 20 แม่นอยู่นี่ก็ประมาณ 100 กว่าแผ่น หลายอยู่ดิ มันต้องแก้ไขอยู่
ครับ
เพราะว่าหยัง คันบ่แก้มันก็ผุ ทนแดดทนฝนเนาะ
อันตรายนำเนาะ ห่าลางเทื่อมันหรู
โอ้ เห็นหมอลำบางคณะเขาเจ้าเฮ็ดลงสีอย่างดีเหมือนเด้
ครับ
ลงสีจนว่าของเฮามันสิได้ลงบ่
คันเพื่อความงามในการไลฟ์สดมันก็
ท่านอาจารย์นักดนตรีนี่ ช่วงนั้นมันออกงาน เฮาเฮ็ดงานฟ้าวเนาะ บ่ทันเข้ากรอบ เว้าง่ายไม้อัดมันบ่เข้ากรอบ มันถืกฝน
ครับ
ถืกฝน
มันก็ผุไปนำแนวขอบมันเนาะ
แดด ถืกหยัง การขนย้าย เพี้ยนเบิดครับ เพราะว่าหยัง คันบ่เก็บ หรือว่ารักษาให้มันดีๆ แล้วก็เข้ากรอบให้มันนั่น อายุงานมันสิสั้นลง
ครับ
อันดับแรกถืกฝน หดตัวแม่นบ่
ครับ
ถูกแดดขยายตัว เกิดการโก่ง โก่งไปแล้ว เสียดสีขึ้นไปมาผุ อายุงานอีก พังขอบก่อน ผุก่อน
ครับ
มีเท่านั้น คันบ่เข้ากรอบเรียบร้อย ถ้าเข้ากรอบอายุงานอีกประมาณ 5 ปี
ครับ
คันบ่ว่าเด้ ได้หลาย
บนเวทีนี่ ปะ บนเวทีเฮามีเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่
เวทีก็ดี
ข้างบน หลายๆ อย่าง
เปลี่ยนสเต็ปนิดหน่อย
ไฟเพิ่มบ่ หรือจั่งใด
ไฟต้องเพิ่มอยู่แล้วครับ
อ๋อ เพื่อความอลังการแม่นบ่
แม่น เรื่องฉาก แต่ผมเป็นผู้เฮ็ด เจ้านายก็ทันได้แบบไปว่าอยู่เป็นจั่งใด เดี๋ยวโปรดติดตามเซอร์ไพรส์พี่น้อง
เก็บไว้เป็นความลับจักหน่อย ให้พี่น้องรอติดตาม
แต่ผู้เฮ็ดแท้ๆ ยังทันได้ฮู้
<laughs>
บ่รู้นำ ไม่รู้เลย
ครับ แล้ว LED
LED ก็เฮาสิจัดตามฉาก
อ๋อ จัดตามฉาก
ง่ายๆ คือฉากมีตัวใด ซุ้มกลางมันมีอยู่แล้ว ซุ้มกลางแล้วสิปรับเปลี่ยนวางใด คือเบิ่งฉากกัน เบิ่งงานประดับกัน
ครับ
งานฉากมาก่อน ฉากมาแล้ว แล้วก็เราจะปรับเปลี่ยนระบบ จอ LED ใส่ตรงนั้นตรงนี้ ตรงพื้นที่ช่องว่าง ไฟก็มาทีหลัง
ครับ
งานไฟกับ LED หาจุ่มหม่องลง ให้ฉากแล้วก่อน
อ๋อ
เห็นบ่
ฉากแล้วจั่ง
แม่น
LED ใส่ทีหลัง ว่าสิใส่หม่องใดจั่งวางระบบทีหลัง
แล้วก็สิวางระบบว่า เออ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้ใส่ตรงนี้
ครับ
เอาง่าย คือจัดหาฉากนั่นล่ะ
ครับ
ตามคอนเซ็ปต์แบบนั้นเด้ ที่เฮ็ดทุกปี
ครับ
แต่ปีนี้ก็บ่รู้ว่าประมาณไหน
อันนี้ผมอยากถามอีกประเด็นหนึ่งนี่ ในส่วนผมที่เป็น ผมเป็นนักดนตรีเนาะ เต็นท์ไหมปะ เต็นท์ถาวรไหม
เต็นท์ถาวร
กันฝน
ดีอย่างหนึ่ง บ่ดีอย่างหนึ่ง
แม่น ดีคือมันกันฝน บ่ดีคือมันบ่งาม
ดีคือมันบ่งาม บ่ดีคือมันบ่
บ่ดีคือมันบ่งาม ทัศนวิสัยในการมอง ทัศนียภาพในการมอง
ทัศนียภาพที่มองมาจากข้างหน้าแล้วก็การสอดสาดไฟลงข้างล่าง
ครับ มีระบบแบบว่า
ใส่ผ้าใบตัวใส เห็นบ่
เออ
แบบใสแบบนี้เห็นบ่
มีระบบว่าเฮาเฮ็ดติดกับเวทีไว้ ยามนั้นเป็นดึงออกฮูดไปทางหน้าเลย กางจั่งซี้เลยสิบ่ดีบ่
มีอยู่
แบบว่าเฮา คันมันบ่ตก เฮาก็เอาแบบให้มันค้างอยู่ทางหั้นแหม ไว้หั้นแหม บัดยามมันตกปุ๊บ เฮาก็ดึงลูดออกไปทางหน้า
ปัญหาการขนย้ายคือเก่า
แม่นบ่ การขนย้ายอีกแม่นบ่
อีกอย่าง มันหลายอย่างนี่ คือการติดตั้ง ถามว่าได้บ่ ถามว่าทำได้ไหม ได้ สี่ช่องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด สาม 24 5 เมตร 40
ครับ
ตีประมาณเกือบ 6 เมตร
ครับ
เฮ็ดเป็นจั่งซี้บ่เฮ็ดเป็นคานเดี่ยวยาวเลย
ครับ
แล้วมันก็ลูดไปแม่นบ่
ลูดไปทางหน้า
คือม่านธรรมดา
ครับ แม่นครับ นี่แหละ นี่แหละ
ม่านผ้าใบ
นั่นน่ะ เฮาก็ม้วนเก็บ
ม้วนเก็บ
ม้วนเก็บ ยามมันมาก็เฮาก็ปึ๊บไปทางหน้า ให้มันต่ำลงจักหน่อย
ถามว่า นี่นะ อันตรายต่อลู่ลมหลายอย่าง
แม่ เออ
ถามว่าได้บ่ ได้อยู่แต่ว่าขา
เรื่องลม
เฮ็ดขาขึ้น เฮาก็มีขาตั้งรับแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าความมั่นคงแข็งแรงล่ะ
จังหวะ
ถามว่าได้บ่ได้แฮ่งเฮ็ดเป็นถาวรแฮ่งดี แต่บัดนี้ อันดีไฟอยู่ข้างเทิงบ่ได้บัดนี้ ไฟอยู่เทิงหัวเรา
ครับ ครับ
แล้วสาดลงไปเดะบ่แม่นบะซุมอยู่เทิงคานสาดลงบนแต่ว่าส่วนมากสิสาดลงหาฟลอร์เดะ
ครับแม่น
มันก็สิไปบังผ้าใบที่ท่วมหัวหมู่เจ้าอยู่
บ่ว่าแต่ว่าอันนี้ผมเว้าว่ายามฝนตกจั่งกางจั่งได้กางแหม ซั้นเดะ
ถามว่ามันยากบ่มันก็บ่ยากจนเกินไปแต่ว่ามันเกะกะในการทุกอย่างหั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดแบบเก่าก็ดีอย่างหนึ่งคือจั่งฝนตกจั่งเอามาตั้ง
แต่ก็ดีแต่ว่าบุคลากรต้องเร็ว
ง่ายง่ายเฮ็ดง่าย คันติดตั้งเลยบัดนี้ติดตั้งเลยเฮ็ดผ้าใบเฮ็ดผ้าใบแบบม้วนผ้าใบขึ้นตั้งไว้จั่งซี้ติขึ้นไปแล้วไปกาง
ครับ ครับ
6 เมตรมันแข็งเดะหนักเดะ
หนักก็หนักอยู่พอสมควร
หนักเดะ
เราก็เฮ็ดเป็น
อันนี้แค่4 เมตร3 เมตร4 เมตรนึงเดะ
ครับ
ถามว่าเกือบ5 เมตร40มันก็ตีไปประมาณอีกเกือบ6 เมตรซะไปหนักเลยขึ้นไปกว้างบัดนี้คันมันบ่มีตรงห้อยตรงกลางมันก็มีขวาท้ายกลาง
ครับ
มันสิตกท้องช้างติ
แม่นอยู่ล่ะวะ
มันบ่ยากดอกการติดตั้งแต่ว่าถามว่าเวลา
เออ ครับ
ระยะเวลาในการทำงาน
อืมสรุปแล้วคือกันฝนคือเอาระบบเก่ากางเต็นท์เห็นบ่คิดว่า
บ่น่าจะเกินนั้น
ครับ
แต่ว่าถามว่าสิเฮ็ดได้เดี๋ยวเบิ่งอนาคตอีกต่อไปอาจจะเฮ็ดอยู่เพราะว่าติดหนี้จารย์หวังมาแต่ปีที่แล้วแล้วว่าสิเฮ็ดให้
นี่แหละนี่แหละ
มันมองในสองภาพถามว่าทำได้ไหมทำได้
ได้
แต่คุณจะเอาช่วงไหนที่ติดตั้งหรือจะช่วงไหนเพิ่นขึ้นมาแล้วบัดนี้คือสมมุติว่าใส่ไฟไปแล้วเนี่ยกระถากเต็นท์คร่อมไฟไฟลงมาจั่งซี้หรือฉาก
อื
เราบ่สามารถรู้ได้เดะเทิงหัวเรามันสิมีฉากมีหยัง
เราต้อง เราต้องคำนึงถึงผลกระทบเนาะ
มันมีฉากเบิดนั่นล่ะ
ครับมี
บ่มันมีฉากเบิดฉากเบิดอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแบ็กหลังนี่
ครับ ครับ
บัดนี้เราสิเอานั่นไปคร่อมแสดงว่ามันไปกดฉากไว้ตั่วบัดนี้แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะช่วงรอยต่อระหว่างฉากมาหาคนแต่ว่า
อืม
มันได้อย่างเสียอย่าง
ครับแม่นล่ะวะ
เต็นท์ก็ดีอย่างหนึ่งคือถอดประกอบแล้วก็ออกมาแค่ยกไปตั้งแล้วก็กางเท่านั้นแล้วก็เอามา
ครับก็แม่น แต่ว่าบุคลากรเราต้องไวไงต้องไว
แม่นแต่อันนี้ถ้าเฮ็ดเป็นถาวรบัดนี้ถาวรมันสิวอนจั่งใดล่ะวอนถามว่าวอนแบบใดสมมุติว่าเอามันติดมันก็ติดฉากคือเก่าบังฉากบังไฟบังหยังไปเบิด
อืม
มันขาดความสวยงามซะไปอันดับแรกคือข้อเสีย
ครับ ครับครับแม่นๆๆเอาสรุปแล้วคือน่าจะเป็นแบบเต็นท์ที่ดูดีกว่าเนาะเป็นแบบเต็นท์ดีกว่า
มันได้อย่างเสียอย่างมันก็ต้องเบิ่งปัญหา
ครับ
บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเดะอยากเฮ็ดแต่ว่าอันใดต้องถามว่าทุกอย่าง
อืม อันใดสำคัญกว่าแม่นบ่
พร้อมความว่าความเพียบพร้อมและภาพรวมอยู่หน้าเวทีนี่
ภาพรวมภาพรวม บวกลบคูณหารแล้วอันใดดีกว่าเออ
มันงาม แม่น แม่นจั่งใดก็สู้เต็นท์บ่ได้ดอก
ครับครับครับ
แต่ว่าคันเฮ็ดก็ต้องมาเฮ็ดถามว่าเฮ็ดเป็นถาวรเลยฉากเราสิอยู่ส่วนใดล่ะเราสิตั้งอยู่ประมาณหัวจั่งขี้ก็ต้อง2 เมตรขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
แม่นบ่ล่ะเกยหัวขึ้นไป2 เมตร20คันสูงบัดนี้ข้างหลังอาจารย์ที่สิบ่มีฉากนี่เป็นไปบ่ได้เดะบัดนี้ฉากสิลอยขึ้นไปมันก็บ่ได้อีก
อืม ครับ
ฉากมันก็ต้องตั้งแต่พื้นไปมันจั่งสิแข็งแรง
อืม
เนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเด้
โอเค รับทราบประเด็นสำหรับเต็นท์ให้อาจารย์ดนตรีเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้อง มาฟังจากป๋าอำนาจครับ เรื่องเวทีเด้อพี่น้อง ที่พี่น้องคอมเมนต์มา ป๋าอำนาจตอบชัดทุกคอมเมนต์ ทุกกรณี ทุกรายละเอียด ครับ พี่น้องอยากฟังอันใด อยากถามอันใด มีข้อสงสัยอันใด ถามมา เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ